ร้อยห้าหัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะดรบัณฑิตคะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ
ค่ะที่แหมก็ต่อเนื่องเลยนะคะเป็นภาคต่อแล้วกันเพราะว่า ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในคอลัมน์เศรษฐศาสตร์บัณฑิตก็บอกว่าแหม อัตราดอกเบี้ยมันไม่ใช่ synchronize กันทั่วโลกแล้วนะคะแล้วก็ผ่านไปเนี่ยเห็นชัดๆเห็นจริงๆเลยว่ามันไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันแล้วนะคะแล้วก็บางที่เนี่ยเขาเริ่มลงแล้วแต่ว่าที่ไหนกันบ้างไปติดตามกันค่ะดรบัณฑิตแหมเป็นยังไงบ้างคะสัปดาห์ที่แล้วในการเคลื่อนไหวของการประชุมธนาคารกลางแปดแห่งนะคะ
ครับคิดว่าเป็นอาทิตย์ที่แล้วพูดได้เลยนะว่าเป็นจุดหักเหสำคัญของทิศทางอัตราดอกเบี้ยโลกเนี่ย เพราะว่ามันมีการประชุมกนง.นะของธนาคารกลางอย่างน้อยแปดแห่ง
ค่ะ
แล้วก็การตัดสินใจก็ออกมาคล้ายๆกับ
ค่ะ
มีทั้งขึ้นมีทั้งลงมีทั้งคงที่นะครับ
ค่ะ
แต่แต่ที่แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นมันแต่ละที่เนี่ยเขาก็มีเหตุผลเฉพาะตัวของเขา
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ดอกเบี้ยเนี่ยมันมันอาจจะไม่ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าพอลงก็ต้องลงตามกันนะครับไอ้ตอนขาขึ้นเนี่ยชัดเจนว่าค่อนขึ้นก็ขึ้นตามกันพอสมควรเพราะว่าห่วงเรื่องเงินเฟ้อนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ขาลงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ
ค่ะ
มันเลยทำให้การตัดสินใจเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเริ่มอาทิตย์ที่แล้ววันอังคารเนี่ยธนาคารกลางญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบสิบเจ็ดปีเลย แล้วก็เป็นการประกาศ
ค่ะ
การสิ้นสุดของอัตราดอกเบี้ยติดลบนะ ซึ่งซึ่งเขาทำมาประมาณ
ค่ะ
แปดเก้า ปีแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญ ก็คือว่านอกเหนือจากจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาเป็นระดับศูนย์จากติดลบแล้วเนี่ยก็ยังขยายไอ้ไอ้การควบคุมและการผ่อนคลายการควบคุม ไอ้ไอ้กรอบของอัตราดอกเบี้ยระยะยาวด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเข้าไปสู่โหมดของการที่จะให้กลไกตลาดทำงานมากขึ้นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ต่างกับที่สมัยก่อนค่อนข้างที่ค่อนข้างที่จะควบคุมเข้มนะครับซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ดีตลาดหุ้นก็ตอบรับดีมากเลยใช่ไหมครับของของญี่ปุ่น
ค่ะ
เขาก็มีเหตุผลของเขาในการขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อยังสูงกว่าเป้า เป้าเขาก็คือระหว่างศูนย์ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เข้าใจว่า สองจุดสอง นะครับตัวเลขล่าสุด วันหนึ่งถัดมาที่อเมริกาซึ่งเป็นที่จับตาของทุกคนก็ไม่มีอะไรเกินคาดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยก็คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับไว้ในระดับเดิม ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า เนี่ย เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ดูเข้มแข็งนะครับอัตราว่างงานก็ต่ำแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังสูงกว่าที่อยากเห็น ถ้าเผื่อเราจำกันได้เราเคยคุยกันว่าเงินเฟ้อทั้งเงินเฟ้อทั่วไปแล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย
อืม
มัน
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับติดอยู่นะติดอยู่ที่ระดับ สามสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ยอมทะลุลงไปสู่เป้า
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์
ยาก
ซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นเกณฑ์การตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐถ้าตัวเลขล่าสุดออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็มันก็เหมือนกับยังไม่มีเหตุผลที่จะต้องลงดอกเบี้ยเพราะว่าตัวเศรษฐกิจก็ไปได้ดีแต่ที่มันฮือฮามากในการเรื่องของข่าวเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
ไอ้ตัวประมาณการเศรษฐกิจครับไปข้างหน้าของสหรัฐเนี่ยที่ออกมาพร้อมๆกันนะ ที่เขาเรียกว่า เอส อี พี เนี่ยนะครับ เอ่อออกมาพร้อมๆกันเดือนมีนาเนี่ยก็แสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐปีนี้จะขยายตัวสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ตอนปลายปีที่แล้วนะก็คือเดือนธันวา
ค่ะ
อัตราเงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานก็จะต่ำลงก็คือเศรษฐกิจยังยังไปได้ดีแล้วก็เงินเฟ้อจะสูง แต่ที่มันฮือฮาก็คือว่าไอ้ความเห็นของกรรมการในคณะกรรมการนโยบายการเงินส่วนใหญ่นะ ก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยน่าจะปรับลงได้สามครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยกลายเป็นข่าวข่าวใหญ่เลยนะว่าว่าดอกเบี้ย
ค่ะ
กำลังจะมาแต่ว่ายังไม่มาตอนนี้ดอกเบี้ยขาลง <laughs> ก็เลยก็เลยทำให้ตัวประธานเฟดต้องออกมาพูดว่าย้ำว่าการตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เข้ามาเป็นเป็นเป็นสำคัญแต่ว่าตัวตลาดการเงินก็รับข่าวไปแล้วว่าดอกเบี้ยจะลงนะครับก็หุ้นเงินก็ก็เพิ่มดีตัวขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้วันหนึ่งถัดมาที่ที่เอ่อที่ยุโรปเนี่ยผมคิดว่าอันนี้สำคัญเพราะอย่างธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษกับนอร์เวย์เนี่ยยืน
ค่ะ
แต่ก็ให้สัญญาณว่าภาวะเศรษฐกิจเหมาะสมที่ดอกเบี้ยจะลงในระยะต่อไป ส่วนในส่วนของประเทศกำลังพัฒนาประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ยถ้าเราดูก็แตกต่างนะอย่างกรณีของไต้หวันกับกรณีของตุรกีที่ประชุมกันวันพฤหัสเนี่ยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ก็อ้างเงินเฟ้อที่สูง ส่วนธนาคารกลางเม็กซิโกลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ บอกว่าตอนนี้เงินเฟ้อกำลังเข้าสู่เป้าแล้วก็คิดว่าห่วงห่วงภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว เราจะเห็นได้ว่าแต่แต่ประเทศในช่วงอาทิตย์เดียวกันเนี่ย ไอ้ความแตกต่างของทิศทางอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังคงยังคงมีมีมากอยู่นะครับ
ค่ะ
ทำให้ในช่วงต่อไปเนี่ยเราเราต้องดูว่าในแต่ละประเทศที่จะตัดสินใจเนี่ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อของแต่ละประเทศเป็นสำคัญ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันนะหรือไม่จำเป็นที่ต้องทำทำตามกันผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนต่อเนื่องจากที่เราคุยกันเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในสำหรับส่วนตัวที่ผมคิดว่ามันน่ามันน่ามันน่าสังเกตแล้วก็ดูแล้วมันก็เป็นประเด็นจริงๆ
ซึ่ง
ก็คือธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะ
อ่าค่ะ
ลดอัตราดอกเบี้ยลงเนี่ยถือว่าเป็นเป็นประเทศแรกเลยในกลุ่มในกลุ่มอุตสาหกรรม อ่าตอนนี้ถ้าเราดูสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจริงๆเขาก็เป็นเศรษฐกิจระดับ top สิบของโลกเลยนะ ในแง่รายได้ต่อหัวเนี่ยแล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่
อืมอืมค่ะ
ที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งแล้วธนาคารกลางเขาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของธนาคารกลางที่มีวินัยทางด้านการเงินการคลังมากได้มีวินัยทางด้านการเงินและก็ในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ในเรื่องของตัวเสถียรภาพระบบการเงิน และช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาถ้าคุณวรวีจำข่าวได้เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์นี่ผ่านเหตุการณ์มาเยอะเลยนะ ทั้งในเรื่องโควิดนะในเรื่อง disruption จากสงครามใกล้ๆเคียงกันนะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อและที่สำคัญก็คือผลกระทบที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นมีต่อฐานะของธนาคารพาณิชย์จำได้ไหมเรามีข่าวใหญ่เรื่อง ยู บี เอส เรื่อง Credit Suisse ที่ที่เขาจะต้องเข้าไปแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า ค่ะค่ะ
ภายใต้ภายใต้ไอ้ความท้าทายเหล่านี้ธนาคารกลางสวิสก็ก็ manage ได้ค่อนข้างจะดีทุกอย่างก็กลับมามีเสถียรภาพ และล่าสุดอัตราเงินเฟ้อในสวิสเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณร้อยละ หนึ่งจุดสอง นะต่ำมากเลย และเขาก็มองไปข้างหน้านะว่าว่าอัตราเงินเฟ้อทั้งปีปีนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ปีหน้าลงมาเหลือ หนึ่งจุดสอง ปีถัดไปเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาให้ว่าอัตราดอกเบี้ยจึงเออจึงสามารถที่ที่จะลงได้ ก็นำมาสู่การการปรับลงซึ่งตลาดก็ตอบรับดีแต่ลึกๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นความห่วงใยที่เขามีกับเศรษฐกิจของสวิสเองที่ตอนนี้กำลัง กำลังชะลอตัวลงมาก เราคงจะจำได้ผมตั้งข้อสังเกตหลายครั้งว่าอัตราเงินเฟ้อคราวนี้คงจะลงยากใช่ไหมเพราะว่าต้นทุนต่างๆสูงขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง disruption เรื่องเอ่อเรื่องราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ก็ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนเรื่องของการส่งของก็ดีนะค่าระวางเรือเนี่ย แล้วก็ไอ้เรื่องของความภาวะเรื่องของ
อืม
globalization หรือโลกาภิวัตน์เนี่ยซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่เกิดขึ้นมีความแตกแยกกันมากขึ้นมันน่าจะทำให้อัตราเงินเฟ้อลงยากไอ้ของสวิสเนี่ยอัตราเงินเฟ้อลงมาได้ถึงระดับ หนึ่งจุดสอง ขณะที่ของอเมริกายืนอยู่ที่ระดับ สาม กับ สี่ เนี่ยนะ ก็เลยแสดงว่าจริงๆแล้วมันน่าจะสะท้อนภาวะเศรษฐกิจของยุโรปที่ที่กำลังชะลอตัวลงมาก ทำให้ demand หรือว่าความต้องการใช้จ่ายมันลดลงไปมาก แล้วก็กดดันให้ให้ราคาลง ผมคิดว่าไอ้แนวโน้มเนี่ยถ้าเราดูในในช่วงต่อไปอีกสักหกอาทิตย์เนี่ย ถ้าเราจะเห็นธนาคารกลางเริ่มลดดอกเบี้ยมากๆแล้วก็เหตุผลก็คงจะคล้ายๆกันว่าเงินเฟ้อลงแต่ว่ามันไม่ใช่ลงเพราะว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะในแง่ของตัว supply แต่ว่าลงเพราะว่าในแง่ของไอ้ความการใช้จ่ายในประเทศและเศรษฐกิจชะลอตัว แล้วก็อันนี้ก็คงจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่สหรัฐก็ดูอยู่ว่าของเขาเนี่ย
อืม
จะเจอปัญหาเรื่องเรื่องการเรื่องการชะลอตัวเร็วของเศรษฐกิจหรือเปล่า ก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนอย่างพวกเราจะต้องจับตาดูครับ
ค่ะขอขอสอบถามกรณีของสวิสเพิ่มเติมเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเป็นการลดแบบเซอร์ไพรส์นะคะคือไม่คิดว่าจะเป็นอุตสาหกรรมชั้นนำแล้วก็ลดแล้วก็อย่างที่ดรบัณฑิตบอกว่าเออเขาก็เจอเรื่องของสถาบันการเงินเครดิตสวิสอะไรเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เขาต่างกันยังไงคะในเมื่อดรบัณฑิตก็ก็มองว่าอย่างบ้านเราเนี่ยพอเงินเฟ้อลงนี่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดีใจเพราะแปลว่าไม่ได้แปลว่าเหมือนเศรษฐกิจดีแต่น่าจะแปลว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจน้อยแต่ว่าของสวิสเนี่ยอัตราเงินเฟ้อที่เขาลงแล้วเขาตัดสินใจลดเนี่ยทำไมเขาถึงมั่นใจว่าเออตัวเลขเนี่ยน่าจะใช่เป็นจังหวะเหมาะสมแล้วในการที่ต้องลดดอกเบี้ยนะคะ
ก็คือเขาไม่ได้มองตัวเลขขนาดนี้นะอย่างที่เมื่อกี้พูดให้ฟัง
อ่า
เอ่อตอนนี้มันประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสองใช่ไหมแต่ว่ามองไปสามปีข้างหน้าเนี่ยมันยังอยู่ค่อนข้างในเกณฑ์นี่แหละ
ค่ะ
ก็คือยังอยู่ในเป้าของเขาเป้าเขาก็คือศูนย์ถึงสองเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วว่าการเงินเฟ้อไม่ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นความท้าทายมากอ่ามันก็เลยมีพื้นที่ไงที่เราจะใช้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า ค่ะ ไม่ได้เป็น
เขาก็เลยลดลดอัตราดอกเบี้ยลงแล้วก็ อันนี้ก็เลยทำให้ตัวตลาดการเงินเนี่ยก็อาจอาจจะเซอร์ไพรส์ในแง่ที่ว่าไม่ได้คิดว่าเขาจะรีบทำนะ แต่อาจจะไม่มีข้อมูลดีเท่ากับของธนาคารสวิสว่าเศรษฐกิจตอนนี้อาจจะชะลอ
อ่า
แล้วก็ถ้าเผื่อเราดูเนี่ยถ้าเราฟังจากที่เขาแถลงข่าว ที่ผมอ่านใน statement ของเขาเนี่ยเขาบอกชัดเลยว่าเขาห่วงเรื่องเศรษฐกิจชะลอ แล้วก็ห่วงเรื่องผลกระทบต่อเศรษฐกิจเขาที่จะมาจากต่างประเทศ
อืม
งั้นเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าสำหรับเขาเนี่ยเงินเฟ้อตอนนี้ดูดูไม่น่าห่วงเท่าไหร่ เลยกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเศรษฐกิจบ้างนะหลายๆประเทศในยุโรปก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์คล้ายๆกันนะว่าเงินเฟ้ออาจจะลงได้มากขึ้น
อืม
แต่ว่าเรื่องของ supply disruption เรื่องของอะไรเนี่ยก็ก็จะเริ่มผ่อนคลายลง แต่แต่ที่น่าห่วงก็คือตัวเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่เราจะมาดูซิว่า
อืม
ในในหกเดือนหกอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยธนาคารกลางอย่าง ยุโรปนะ อย่างอังกฤษนะอย่างสวีเดนเนี่ยจะลงดอกเบี้ยไหม
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาด้วยสหรัฐตัวเลขดีขึ้นหรือยังในแง่เงินเฟ้อ แล้วก็ต่อมาด้วยแคนาดากับออสเตรเลียเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยจะจะเป็นจะเป็นจะเป็นคลื่นแล้วนะ
ค่ะ
ว่าที่มันจะสะท้อนว่าเออถ้าเผื่อดอกเบี้ยถ้าเผื่อถ้าเผื่อยังไงมันก็อาจจะสะท้อนว่าที่เงินเฟ้อลงเร็วเนี่ยเพราะว่าเป็นผลจากที่เศรษฐกิจอ่อนตัวนะครับ
อ๋อ อืมค่ะอาจารย์ก็อย่างที่ดรบัณฑิตบอกไปนะคะว่าเออเจ้าสวิชเขาคือเขาเขาอยากจะใช้เรื่องของอัตราดอกเบี้ยมา เป็นป้องกันให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยและอย่างของของของบ้านเรานะคะถ้าจะเทียบกันแล้วนะคะของเราก็พอตัวเลขส่งออกไม่ดีตัวเลข จี ดี พี ปีที่แล้วไม่ดีหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเงินเฟ้อถึงจะต่ำก็ไม่ดีนักนี่เราเราควรจะใช้ภาวะแล้วหรือยังคะในการที่จะดูแลว่าไม่ให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยโดยโดยนำเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาใช้ดูแลนะคะ
ครับผมคิดว่าทางในบ้านเราเนี่ยแบงก์ชาติคงจะดูอยู่เอ่ออยู่ดูตลอดเวลาเพราะว่าเอ่อจะเหมือนกับธนาคารกลางอื่นๆนะเป็นองค์กรที่มีข้อมูลเศรษฐกิจมาก
ค่ะ
ก็คงจะพยายามหาจุดที่สมดุลทั้งในเรื่องของจุดสมดุลระหว่างตัวนโยบายการเงินการคลังและจุดสมดุลระหว่างตัวเสถียรภาพเรื่องราคา กับเรื่อง
อืม
เสถียรภาพทาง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 ด้านอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่มันก็อยู่ในประเด็นที่เขาจะต้องนำไปพิจารณาไม่แน่ใจว่าจะประชุมครั้งต่อไปเมื่อไหร่นะครับแต่คิดว่าข้อมูลที่ออกมา จากทางยุโรปจากจากที่เราคุยกันเนี้ยแล้วก็บวกกับภาวะเศรษฐกิจเดือนล่าสุด ที่ตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังออกออกมาต่ำเนี่ยก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นข้อมูลที่ที่นำไปสู่การการตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับ แต่นี้บ้านเราเนี่ยผมคิดว่าปัญหามันมีมากกว่าเรื่องดอกเบี้ยลดลงยี่สิบห้าสตางค์นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหม โอ้ถ้าเผื่อมันเป็นเรื่องง่ายแค่นี้ก็
เออ
ผมคิดว่าคงลดไปหลายหลายปีแล้วล่ะ แต่ประเด็นมันคือว่าบ้านเราเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่มันอยู่ที่โครงสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจเรามีปัญหามากที่ทำให้เศรษฐกิจไม่ขยายตัวอำนาจซื้อของคน
เรื่องภาวะเศรษฐกิจ อืม อืม
พูดง่ายๆก็คือคนไม่มีงานทำอ่ะ ไม่มีรายได้อำนาจซื้อมันเลยลง
อืม
ถ้าจุดเหล่านี้ยังแก้ไขไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจขยับตัวได้
ค่ะ
นะครับจริงๆคิดว่ามันมันอยู่ที่การต้องมานั่งคิดใหม่ว่าเศรษฐกิจจริงๆต้องการการแก้ไขแบบไหน ถ้าเราดูและยิ่งถ้าเราดูไกลไปหน่อยเรื่องของโครงสร้างทางด้านการศึกษาทักษะประชาชนเนี่ย ที่เราที่เราเคยคุยกันนะอันเนี้ยมันมันมันสำคัญกว่าเยอะเลย
ค่ะ
เพราะมันจะกระทบความสามารถในการผลิตและความสามารถในการหารายหารายได้ของเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่เมื่อเศรษฐกิจไม่มีความสามารถในการหารายได้เราก็จะโตไม่ได้ไม่ว่าจะอัดเงินไปเท่าไหร่ไม่ว่าจะลดดอกเบี้ยยังไงเพราะว่าตัวพื้นฐานมันมันไม่ทำงานแข่งขันไม่ได้นะครับ มันก็เลยจะเป็นเป็นภาระมากกว่าก็ต้องก็ต้องรอดูว่าในระยะสั้นก็ต้องรอดูว่าแบงก์ชาติเขาจะประเมินเรื่องความเหมาะสมยังไง
ค่ะ
ส่วนระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าปัญหาโครงสร้างเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกต้องให้สร้างให้ความสำคัญ แล้วก็ก็ พูดง่ายก็ค่อนข้างจะแปลกใจแล้วก็ผิดหวังว่าทำไมเราไม่เราไม่รีบทำกันนะครับ
อืมค่ะก็อย่างที่ดรบัณฑิตเคยเคยฝากไว้หลายต่อหลายครั้งคือถ้ามองง่ายๆคือถ้าลดอัตราดอกเบี้ยไปไม่ได้แปลว่าคุณภาพของคนจะมีทักษะขึ้นซึ่งอันนั้นเป็นปัญหาปัญหาสำคัญที่ต้องแก้มากกว่านะคะส่วนการประชุมของกนงเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีประชุม สิบ เมษายนก่อนสงกรานต์ค่ะดรบัณฑิตครั้งถัดไปนี่ก็คือ
ครับ ครับ
สิบสอง มิถุนายนไม่รู้จะลดครั้งไหนแต่ที่มาดูภาพรวมแล้วค่ะที่ดรบัณฑิตก็ก็ส่งท้ายไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเออดอกเบี้ยหรือว่าทิศทางเศรษฐกิจมันไม่ซิงโครไนซ์มันไม่ได้เป็นในทิศทางเดียวกันแล้วนะคะทีนี้กลุ่มที่ยังคงอยู่ก็คือหลายคนอาจจะมีในใจแล้วว่าเอ้ยสหรัฐต้องลดแน่อย่างที่บอกไปว่าเออปีนี้มีอย่างน้อยสามครั้งกลุ่มที่เขายังคงอยู่เนี่ยนะคะอังกฤษที่เขาก็ใช้วิธีเหมือนกันไหมคะว่าเอ้ยดูเรื่องของภาวะเศรษฐกิจตัวเองว่าถดถอยหรือเปล่าดูเรื่องของตัวเลขหรือว่าเขาจะมีเรื่องของการนำประเด็นอื่นๆมามาในการพิจารณาด้วยนะคะ
ที่จริงคงคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าที่เขาตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยก็ดอกเบี้ยของประเทศเขาถูกไหม อย่างอังกฤษก็เป็นดอกเบี้ยของอังกฤษแล้วเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศเขา
ค่ะ
ดังนั้นไอ้สิ่งที่มาเป็นตัวตัดสินใจหลักก็คือสถานการณ์เศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ความมีเสถียรภาพของเศรษฐกิจของของของประเทศเขา ซึ่งผมคิดว่าแนวแนวคิดนี้ก็ก็เป็นทุกธนาคารกลางนะครับที่ที่ที่ให้ความสำคัญ เราจึงเห็นอัตราเราจึงเห็นการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไปแตกต่างกันเลย ประเทศที่เงินเฟ้อยังเป็นขาขึ้นนะเช่นไต้หวันเช่นตุรกีเนี่ยก็ปรับขึ้นนะครับ ญี่ปุ่นก็ปรับขึ้นเพราะว่าเงินเฟ้อสูงส่วนที่ที่ปรับลงก็มีเม็กซิโก มีมีธนาคารกลางสวิสเม็กซิโกเนี่ยก็เป็นกรณีที่ที่น่าศึกษา เป็นประเทศตลาดเกิดใหม่แต่ว่าเม็กซิโกถ้าจำได้เนี่ยเป็นประเทศที่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วมากนะในช่วงที่เงินเฟ้อเกิดขึ้นหลังโควิดเนี่ย เขาก็เลยได้ประโยชน์จากการที่อัตราเงินเฟ้อในประเทศเขาเนี่ยคลี่คลายได้เร็วกว่าประเทศอื่นที่ขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่านะครับ แล้วตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเขาอัตราเงินเฟ้อเขาก็ลงมาสู่ระดับที่เขามองว่าแนวโน้มจะเป็นขาลงต่อแล้วก็เศรษฐกิจน่าจะได้ประโยชน์
อ๋อ
จากเงินเฟ้อที่จากอัตราดอกเบี้ยที่ที่จะลดลงก็ไปในแนวเดียวกันเลยว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะให้น้ำหนักกับทางเงินเฟ้อน้อยลง แล้วก็ให้น้ำหนักกับทางการขยายตัวของเศรษฐกิจมากขึ้นผมคิดว่าธีมนี้น่าจะเป็นธีมที่เราจะเห็น ในช่วง สามสี่ เดือนข้างหน้ามากมากขึ้นแล้วครับ งั้นมันก็เป็นประเด็นที่ว่าแต่ละประเทศก็คงให้ความสำคัญกับปัจจัยทางเศรษฐกิจของเขาแต่ละประเทศเป็นเป็นสำคัญนะครับ
ฟังดูแล้วคือเป็นเรื่องยากแล้วก็เหมือนกับน่าจะหนักใจแทนของคณะกรรมการนโยบายการเงินแต่ละประเทศเลยนะคะเพราะว่าเรื่องเงินเฟ้อเป้าหมายก็ ทั้งรัฐบาลก็คุยกันแล้วว่าเป้าหมายเงินเฟ้อในประเทศเราควรจะเท่านี้แต่ว่าในขณะเดียวกันเฮ้ยตัวเลขออกมาเดี๋ยวจะถดถอยหรือเปล่ามันเหมือนกับอยู่ช่องว่างกลางๆนิดเดียวระหว่างเฟ้อกับถดถอยเนี่ยนะคะคิดว่าต้องมีปัจจัยประเด็นอะไรบ้างนะคะที่เขาเขาต้องนำมาพิจารณาว่าเอ้ยถ้าขึ้นเยอะไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กลายเป็นว่าเอ้ยคุณยังเงินเฟ้อไม่ได้หรือถ้าจะลดเลยก็เดี๋ยวเอ๊ะแหมมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าไม่กระตุ้นเศรษฐกิจยังไงเขาเขามีแนวคิดอะไรยังไงหรือเปล่าคะสำหรับคนที่ทำหน้าที่คณะกรรมการนโยบายการเงิน
คิดคิดว่ามีครับแล้วก็เป็นแนวคิดที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่ยอมรับกันในหมู่ตลาดการเงินและก็ธนาคารกลาง ทีนี้ถ้าเราจำได้ในประธานเฟดเนี่ยเอ่อมิสเตอร์เจอโรมพาวเวอร์นี่จะบอกตลอดเลยนะ
ค่ะ
ถ้าตัดสินใจเร็วไปเงินเฟ้ออาจจะกลับมาใช่ไหมตัดสินใจช้าไปเศรษฐกิจจะ
อ่า ค่ะ
จะเสียโอกาสเนี่ยเขาจะย้ำประเด็นนี้ตลอดก็ชี้เห็นว่ามันมันก็จะต้องจะต้องหาจุดสมดุลให้เจอนะครับ และตอนนี้ก็ประเทศที่ตัดสินใจไปแล้วก็ต้องมั่นใจพอพอสมควรว่าของเขาเนี่ยตรงนี้จะจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศที่ยังรออยู่นะก็ดูตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ของสหรัฐนี่ชัดเจนเลย ว่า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 กำลังรออยู่ส่วนอังกฤษกับของนอร์เวย์เนี่ยก็คิดว่ารออยู่แต่ก็พูดไว้ล่วงหน้าแล้วนะว่าว่าจะโน้มไปในแง่ของของการลดดอกเบี้ยมากกว่านะครับแต่อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะ ซึ่งซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับการการตัดสินใจของคนที่ที่อยู่ในหน้าที่แล้วก็มีข้อมูลเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะครบ
อ๋อ
แล้วก็ผ่านเรื่องนี้มาเยอะนะครับ แล้วก็ก็คิดว่าคงจะออกมาในแนวนี้แต่ว่าเรื่องของ
อืม
timing เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับของแต่แต่แต่ละประเทศนะครับ
ค่ะแหมก็ในยะหนึ่งนะคะอย่างเจอโรมพาวเวลบอกว่าเร็วไปก็ไม่ได้ต้องให้จังหวะเวลาต้องเป็นสารและสิ่งอย่างที่ดรบัณฑิตว่าในยะหนึ่งก็คืออย่าเร่งใช่ไหมคะ <laughs> อย่ามาแบบปัจจัยภายนอกไม่ต้องมากดดันไม่ต้องมาเร่งให้เป็นเรื่องของคณะกรรมการการเงินเขาเขาตัดสินใจโดยดูตัวเลข
ครับอันนี้มันเลยก็ทำให้ทำให้งานธนาคารกลางเป็นงานที่ประเทืองปัญญานะในแง่ของนักเศรษฐศาสตร์นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่กับปัญหาจริงๆแล้วก็อยู่กับข้อข้อข้อมูลจริงๆแล้วก็การตัดสินใจก็มีผลต่อเศรษฐกิจจริงๆก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะดรบัณฑิต
ยินดีครับยินดีครับคุณวรวีครับ
ค่ะ
FM หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand